การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เขาอยากจะ สอนในเรื่องของการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดมุมที่กำหนดให้ เมื่อกี้มุมคุณครูสอนไปแล้วว่ามุมอะคืออะไร ก็คือส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่มีทำไม ที่มีจุดยอดเป็นจุดเดียวกัน เดี๋ยวคุณครูกำหนด ตัวมุมให้ก่อน กำหนด มุม ABC มุม ABC เขียนยังไง หนูเขียน ABC ปุ๊บ หนูใส่ อยากให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร จุดยอดตรงนั้นอะจุดร่วมตรงนั้นอะคุณครูอยากให้มันเป็นจุด B ก็ให้จุด B อยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็คุณครูใส่หมวกให้จุด B ก็คือกำหนดมุม ABC เนาะ ทีเนี้ยคุณครูจะวาดละ ครูก็จะวาดมุม เท่าไหร่ก็ได้ที่คุณครูอยากได้ เอาวาดก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น A ก่อนคุณครูให้เป็น A จุดเดียวกันนะ จุดเดียวกัน จุดเดียวกัน เอาจุดนี้ ลาก รังสีปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นอะไร เราใส่หมวกให้ B แสดงว่าจุดร่วมตรงนี้เป็นอะไร เป็น B แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไร C โอเคไหม คุณครูอยากจะสร้าง มุมเท่านี้ แต่ ไม่อยากใช้เครื่องมืออื่น อยากจะใช้แค่วงเวียน ได้ปะ หนูว่าหนูทำได้ไหมลูก หนูว่าหนูทำได้ไหม ปกติอะหนูอาจจะรู้จักในตัวของ protractor ใช่ไหม ตัวเนี้ยครึ่งวงกลมเนี่ยหนูก็บอกว่า เออ หนูก็วัดมุมมาแล้วหนูก็ไปวาดเอาถูกไหมตัวเนี้ยครึ่งวงกลมเนี่ย แต่ว่าคุณครูไม่อยากให้หนูใช้ครึ่งวงกลม คุณครูอยากให้หนูใช้วงเวียน หนูว่าหนูทำได้ไหม ถ้าหนูคิดว่าหนูทำได้หนูลองก่อน แต่ถ้าหนูคิดว่า หนูไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงทำไปพร้อมๆครูโอเคไหมลูก มา การสร้าง คุณครูจะสร้างให้ชื่ออะไรก่อน ตั้งชื่อก่อน เป็น ชื่ออะไรดี อยากชื่ออะไรดี x y z แล้วกันเนาะง่ายๆ คุณครูก็จะสร้าง x y z เนี่ย ให้เท่ากับมุม ABC โอเคปะถ้าให้มุม y เนี่ยเท่ากับมุม b โอเคปะเพราะว่าครูใส่หมวกที่มุม y เนาะ มา หนูทำก่อน ทำยังไงดี หนูเห็นนี่ไหม หนูเห็น AB เอ้ย BC นี่ไหมBC คือสองตัวนี้ถูกปะ เราสร้างก่อนเลย ดูง่ายดี เป็นรังสีแบบแนวนอนอย่างเงี้ย ดูง่ายดี เราสร้างเลย YZ หนูสร้างรังสี YZ เลย คุณจะทำกับปากกาน้ำเงินนะ หนูสร้างเลยลูก รังสี YZ ปึ้ง ยาวแค่ไหนก็ได้ เพราะว่าอะไร เราอยากให้มุมเท่ากันเฉยๆ เราไม่ได้บอกว่าความยาวของรังสีเนี่ยต้องเท่ากัน โอเคไหมลูก หนูสร้างเลย YZ จึ๊บ ตรงนี้เป็นจุด Z ตรงนี้เป็นจุด Y ทีนี้ทำยังไงอีก ทำไง ใช้ B เป็นจุดศูนย์กลาง เอาไหน B อยู่ไหนซิ B อยู่นี่ ใช้ B เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมียาวพอสมควร เท่าไหนเรียกว่าพอสมควร คือไม่กว้างไปขนาดเนี้ย แล้วก็ไม่ได้เล็กไปขนาดเนี้ย โอเคไหมลูก เอาแบบ กลาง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 ๆอ่ะประมาณนี้กลางกลางๆเลยกึ่งกลางไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย กลางเสร็จปุ๊บ เขียนเส้นโค้ง เขียนเส้นโค้ง เอาหนูปักลงไปที่ B ก่อนปุ๊บ ให้ B เป็นจุดศูนย์กลาง อ่ะคุณเลงแป๊บ เลงเลงเลง เลง ไหนว่า ปึ้ง โอเค อ่ะ ตัด ตัดเลยนะ ตัดจุด C ก่อน หนูว่าเส้นโค้งให้ตัดทั้งส่วนของเส้นตรง BC ไม่ใช่ครูขอโทษ ให้ตัดทั้งรังสี BC และรังสี BA หนูตัดเลย นี่ หนูวาดไปเลย วาดให้มันเป็นโค้งตัดทั้งสองเส้นน่ะ มองเห็นหรือเปล่า นี่มันจะเป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะลูก มองเห็นไหมไม่แน่ใจเนาะ ทำยังไงดีถ้ามองไม่เห็น ถ้าครูปิดแสงนี้ เห็นขึ้นปะเห็นขึ้นปะ ไม่แน่ใจดีขึ้นไหมมองไม่เห็นเลย หมายถึงคุณครูมองไม่เห็นเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูจุดไว้ให้ น้องก็จะได้จุดตัดตรงนี้หนึ่งจุดตัดตรงนี้หนึ่งคุณครูให้ชื่อว่า N กับ M โอเคปะ ทีนี้หนูใช้จุด Y ตรงนี้ของหนูเป็นจุดอะไร ศูนย์กลางกำหนดรัศมียาวเท่ากับ BM BM อยู่ไหนละ นี่ BM อยู่นี่ นี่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  ก็คือง่ายๆ คือกลางวงเวียนเท่าเดิมเท่าเมื่อกี้ หนูไม่ต้องไป บีบ ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรทำให้มันขยายใหญ่ขึ้นอะคือเอาเท่าเดิมนะ ให้วงเวียนมันเท่าเดิม เอาจุด y เป็นจุด ศูนย์กลาง ปุ๊บ รัศมีเท่า BM แล้วเมื่อกี้ เขียนส่วนโค้ง หนูเขียนส่วนโค้งเลย วาดไป วาดไปให้เยอะๆเลย โค้งให้เยอะๆ เดี๋ยวนะ ใช้มือซ้ายก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันแฮะ หนูเห็นไหมอะลูก ดินสอคุณครูไม่เข้มเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มองเห็นไหมอะลูก เออ น่าจะเห็นขึ้นมาหน่อยเนาะ เออเออโอเค โอเค โอเค เออ น่าจะดีขึ้นมาหน่อย หนูใช้ส่วนโค้งนี้ปุ๊บ หนูก็จะได้ จุดตัดตรงนี้มาหนึ่งแล้วใช่ไหม ส่วนโค้งเนี้ยให้ชื่อว่า QL ก่อน หนู อย่างที่บอกชื่ออะไรก็ได้ หนูตั้งไปเลย คุณครูตั้ง QL แล้วก็จุดตัดตรงนี้หนูได้เป็นอะไร เนี่ย จุดตัดบนรังสี YZ เนี่ย ตรงเนี้ย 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 เป็นอะไร เป็นอะไรดี ชื่ออะไรดี ชื่อ P อ่ะ ชื่อ P จุด P โอเคปะ ได้ยัง ทีเนี้ย ฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นอะทำยังไง ฝั่งเนี้ยเนี่ยที่คุณครูจะลากขึ้นไปเนี่ยทำยังไง หนูเอารัศมีเท่าเดิมมาลูก เท่าเดิมไหมลูก เท่าเดิมไหมหนูคิดว่าแบบเท่าเดิมไหม ไม่เท่า เพราะว่าเราอยากทำมุมใช่ไหม มุมของตัวเนี้ยอยู่ตรงไหน มุมของตัวนี้อยู่ตรงนี้ลูก นี่คือมุมถูกไหมลูก มุมอยู่ตรงนี้ นี่ มุมอยู่ที่ mn นี่ แสดงว่าเราต้องการรัศมียาวเท่าไหร่ mn ใช่ เราเอา m หรือ n ก็ได้เป็นจุดศูนย์กลางสักจุดหนึ่งอ่ะสมมติคุณครูเอา n ละกัน แล้วก็กลางให้เท่ากับ m หุบมาให้เท่า m อ่ะตอนนี้เท่าแล้ว อ่ะเห็นยัง ว่าเท่าแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคไหม โอเค ทีเนี้ย หนูเอาวงเวียนตัวเนี้ย ไปจิ้ม ไปจิ้มตรงไหน หนูต้องเขียนส่วนโค้งบน QL ตรงเนี้ย แต่หนูไปจิ้มตรงไหนอะคะ หนูต้องจิ้มตรงไหนลูก จิ้มที่จุด P โอเคไหม เพราะว่าเราอยากให้แบบมุมตรงเนี้ยเท่ากันเห็นไหมล่ะ เออ เราก็ต้องจิ้มที่จุด P จิ้มไปปุ๊บ หนูทำให้มันเกิดจุดตัด โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ งี้ จุดตัด โอ๊ย คุณครูก็ทำไม่ได้เนาะ จุดตัด หนูต้องให้มันอยู่ที่ P เสมอนะลูก อย่าให้มันเลื่อน โอเคป่ะ คุณครูได้มาแล้ว หนูเห็นจุดตัดของคุณครูไหม จุดตัดของคุณครูอยู่ตรงนี้ นี่คือจุดตัดของคุณครูเนาะที่มันตัดกันเมื่อกี้ ทีนี้หนูก็ลากเลย ลากขึ้นไป ตรงนี้สมมุติ หนูใช้สันตรงก็ได้เนาะ สันตรงเห็นไหมไม่มีสเกลนะ หนูลากขึ้นไป ลากไปเลยปึ้ง ได้ละ ใส่รังสีเข้าไปให้หน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรละ ตรงนี้จะเป็นอะไรละ x ไหม x เปล่า x ตรงนี้เป็นรังสี x โอเคปะจุดนี้ชื่ออะไรดี ชื่อ O ไหมชื่อ O แล้วกัน โอเคไหม ทีเนี้ยหนูก็จะได้แล้วว่า เออ ไอมุม ABC เนี่ยก็จะเท่ากับมุม x y z เนี่ย หนูดูแบบเอาดูแค่สายตาก่อนหนูว่ามันเท่ากันเปล่า คุณครูว่าเท่านะ ลองวัดไหมเอาเครื่องวงกลมวัดเอาสมมุติคุณครูวัด ตรงนี้จะประมาณ149ลองวัดอันนี้ เท่ากัน มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ149เท่ากัน หนูลองทำวิธีนี้แล้วหนูวัดด้วยตัวเองได้เลยว่ามุมที่หนูทำอ่ะมันออกมาเท่ากันหรือเปล่า โอเคไหมลูก แต่คุณครูใช้วงเวียนอย่างเดียวนะ ครึ่งวงกลมอ่ะคุณครูเอามาพิสูจน์เฉยๆว่ามันเท่ากัน โอเคไหมลูกไป เดี๋ยวไปดูข้อที่เท่าไหร่ละ ไปดูข้อที่4กัน